ครับ ตอนนี้ เดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยปลูก มะพร้าวหอมสวนคุโยนะครับ ก็ทยอยปลูกไว้รอบบ่อนะครับ แล้วก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ทยอยปลูกไปตามขอบบ่อฝั่งนู้นอีกนะครับ เดี๋ยวทยอย ปลูกให้เต็มนะครับ เนื้อที่สองงานนะครับ ดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ อ่ามะพร้าวน้ำหอมนะครับสวนคุโยส่วนบ่อปลาก็ อ่าตอนนี้เอาปลาใน มาใส่นะครับปลานิลนะครับ ปลานิลแล้วก็ ปลานิลธรรมดานะครับ แล้วก็ปลานิลสี แล้วก็ปลาคาร์ฟ นะครับ อ่าสี่สี่อย่างแล้วนะครับ ส่วนปลาคาร์ฟนี่จะทยอยมามามาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ตอนนี้นะครับก็เอา มะพร้าวน้ำหอมนะครับ เริ่มตอนนี้ปลูกตรงด้านนี้สามต้นนะครับ ฝั่งหน้าบ้านตรงนู้นก็ปลูกนะครับ ฝั่งนู้นก็ปลูกนะครับ ทยอยปลูกแล้วนะครับมะพร้าวน้ำหอมสวนคุโย เราดูต่อไปนะครับว่ามันเป็นยังไงต่อ มะพร้าวน้ำหอมสวนคุโยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับดูไปนะครับอีก ตอนนี้เดือนมีนาคม ดูต่อไปซะว่าใช้ใช้เวลาเท่าไหร่ เราดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็ทยอยรอบบ่อขอบบ่อนะฮะ จะปลูกให้หมด อาจจะปลูก เขาเรียกว่าชิดหน่อยห่างหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะชิดมากกว่านะครับ เพราะว่าเราอยู่ มีพื้นที่น้อย ลองดูต่อไปนะครับ